สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ กลางเต็นท์ลำตะคองจังหวัดเขาใหญ่นะคะ
<laughs> จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา วันนี้ของขวัญจะมาทำ ข้าวคลุกเซเว่น
ว้าว
อร่อย
เอาเลยใส่ไปบ้างแล้วคะเนี่ยเมนูเนี้ย
มีผักโอชิแล้วก็ข้าวปั้นสาหร่ายแซลมอน แล้วก็ไข่กุ้งลองชิม
อือหือ อันนี้คืออาหารเย็นของขวัญใช่ไหม หลังจากที่มาแข่งกอล์ฟนะคะ ชิปเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็ซ้อมอีก
แล้วผมก็จะมา
ไหนดูซิจะใส่อะไรคะเนี่ย
อันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใส่ไข่ลวก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคตอกดีๆนะคะ เปิดฝา เยี่ยม
แล้วก็ใส่ไข่อีกฟอง
อือหือมือเดียวซะด้วย เช็ดมือค่ะ
เขาไม่มีซอสให้อ่ะ
หรอ
แต่ก่อนมันมีแต่เขาน่าจะลืมใส่
ไม่ผ่าน QC ได้ไงเนาะ ของความเอาผักโขมทิ้งไว้ก็ได้หรอก
จากนั้น เราก็จะมาใส่น้ำพริกนรก
เฮ้ยเขาใส่ด้วยกันเหรอ นึกว่าจะมากินกับไข่เจียว
ใส่นิดนึงก็ได้
อ่าฮะ แม่ได้กินไข่เจียวด้วยนะ อ๋อมันเผ็ดนะลูก
มันอร่อย
เออมาอร่อยจริง อือหือ
มันเรียกว่าข้าวคลุกแมวข้าวอะไรสักอย่างอะแมวอะ
ข้าวแมว เออมันน่ากินอ่ะแล้วเดี๋ยวใส่กับหมึกกรุบเหรอ
ใช่ใส่นิดนึง
แล้วกินกับอะไรคะเวลากินอ่ะ
กินกับสาหร่าย
โอ้โห
เหมือนสลามเลย
นี่ไง
เหมือนสลามเลย
ดูน่ากินเลยอะวันนี้เรามานอนตอนนี้อากาศ23องศานะแม่เริ่มเย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำก่อนละ
ใส่ยังไง
มันไม่ได้เย็นแบบห้องแอร์นะมันเย็นแบบเย็นกว่านะ มา ขวัญมาแคมปิ้งถ้าพรุ่งนี้ติดใจก็นอนอีกคืนได้นะลูก <laughs> ลืมเอาจักรยานมาเนี่ย
เราใส่ทั้งหมด3
บุ๋ยอย่างนี้เลยเหรอ ดูน่ากินอยู่นะลูก
ทุกคนต้องไปลองกินนะ ตอนนี้ส่วนผสมเรามี
ใช้ได้
ผักขมอบชีส
อืม
มีสาหร่าย มีหมึกกรุบ มีน้ำพริกนรก หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ จริงๆมันต้องใส่ซอสเกาหลีอ่ะ ของบูดักอ่ะ
อืม
แต่ว่ามัน
เซเว่นไม่มีใช่ไหมลูก
ไม่มี จริงๆมันมีนะ แต่ว่าเซเว่นนี้มันเป็นเซเว่นเล็กไง เขาก็เลยไม่มี
อืม
แต่เขามีไข่กุ้งอะไรมันก็พอละ โหน่ากินมากอ่ะ มีหมึกกรุบด้วย
แล้วหนูมาทำอะไรอะห่อกับสาหร่ายเนาะ
ใช่ แล้วก็กิน
อืม อืม โอ้ดีเลยน่ากินเลย เดี๋ยวป้อนให้แม่กับป๊าคนละคำได้ไหม
นะ คนต้องลองกินกับเทสก่อน
เทสก่อนเหรอโอ้
เดี๋ยวจะไปดูร้านอาหารหน่อยนะ
จ้ะ เขาบอกว่าเหมือนไม่มีร้านค้าแล้วมั้ง
ไม่รู้เดี๋ยวเดินไปดู
ช่วงนี้วันอาทิตย์ไงคนจะน้อย เป็นไง
อืม
ดีไหม ว้าว น่ากินเลยอ่ะ อุ้ยวันนี้ป๊าวันนี้เราไม่ต้องเปิดแอร์เลย สบายค่ะ เดี๋ยวไปเปิดมุ้งลวด เอ้ยเปิดหน้าต่างปิดมุ้งลวด
เมื่อกี้มีกวางด้วยเราเห็นกวาง
มีกวางด้วยใช่ thank you
อืม
อ่ะ
อืม
อือหือ เฮ้ย
มันเป็นแบบเย็น
อร่อย เออ มันได้กลิ่นพริก เฮ้ย ป๊าไปไหนอ่ะ90 บาท รถบ้าน 1 คน 3โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะอัพลง YouTube ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นของขวัญเล่นกอล์ฟเนาะ เดี๋ยววันไหนจะอัดคลิปให้ดู
ๆอืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ